พลังประชารัฐวืดคุมกลาโหมได้สองรัฐมนตรีสาธารณสุข แรงงานกับสองรัฐมนตรีช่วยบิ๊กป้อมเคาะเอง เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่พรรคพลังประชารัฐได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อขอมติส่งรายชื่อรัฐมนตรีในโควต้า สี่ เก้าอี้ สอง รัฐมนตรี สอง รัฐมนตรีช่วย โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะหัวหน้าพรรคไม่ได้เดินทางมาเข้าร่วมการประชุม แต่มอบหมายให้นายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคเป็นประธานการประชุมแทนทั้งนี้นายสันติให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมว่าพลเอกประวิตรได้มอบหมายให้ตนมาเป็นประธานการประชุมแทนซึ่งตนไม่ทราบถึงสาเหตุที่พลเอกประวิตรไม่เดินทางมาประชุมในวันนี้ เมื่อถามว่าที่ประชุมจะเคาะรายชื่อรัฐมนตรีในส่วนพรรคพลังประชารัฐเลยหรือไม่รวมไปถึงรัฐมนตรีสาธารณสุขที่นิ่งแล้วใช่หรือไม่นายสันติยิ้มก่อนตอบว่าขอคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงมาส่วนสาเหตุที่พลเอกประวิตรประกาศไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลเป็นเพราะน้อยใจอะไรหรือไม่นายสันติกล่าวว่าตนยังไม่เห็นผู้สื่อข่าวถามว่าพลเอกประวิตรจะวางมือทางการเมืองใช่หรือไม่เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าไม่หรอกเมื่อถามย้ำว่าสัดส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังเป็นของพลังประชารัฐใช่หรือไม่นายสันติกล่าวว่าตนไม่รู้ต้องพูดคุยกันก่อนทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามกระเซ้าว่าตำแหน่งของนายสันตินิ่งแล้วใช่หรือไม่ในส่วนของรัฐมนตรีสาธารณสุขนายสันติยิ้มแต่ไม่ได้ตอบคำถามก่อนขึ้นห้องประชุม ภายหลังการประชุมซึ่งใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนายสันติเปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้จัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีให้แก่พรรคพลังประชารัฐ สี่ ตำแหน่งคือ สอง รัฐมนตรี สอง รัฐมนตรีช่วยโดย สอง รัฐมนตรีที่ได้รับแจ้งมาคือกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงแรงงานส่วนรัฐมนตรีช่วยอีกสองตำแหน่งที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคมีมติมอบให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะมอบให้บุคลากรของพรรคที่เป็นสสหรือผู้ที่มีความเหมาะสมเข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในนามพรรคพลังประชารัฐ ผู้สื่อข่าวถามว่าจากโผก่อนหน้านี้พรรคพลังประชารัฐได้สองรัฐมนตรีคือรัฐมนตรีสาธารณสุขและรัฐมนตรีแรงงานเคาะแล้วใช่หรือไม่นายสันติย้ำว่าที่ประชุมมอบให้หัวหน้าพรรคเป็นผู้ดูว่าใครเหมาะสมและให้ดำเนินการตามนั้นส่วนจะมีการควบรองนายกรัฐมนตรีหรือไม่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยส่วนต้องส่งรายชื่อในวันนี้หรือไม่นั้นนายสันติกล่าวว่าหัวหน้าพรรคกำลังเร่งพิจารณาโดยกำลังจะไปคุยกับหัวหน้าพรรคเพื่อให้อนุมัติรายชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อถามว่ากระทรวงกลาโหมยังเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐนายสันติกล่าวว่าไม่อยากจะพูดถึงเพราะเป็นกระทรวงความมั่นคงเป็นกระทรวงที่ขณะนี้บ้านเมืองกำลังต้องการศักยภาพสูงเพราะฉะนั้นรัฐบาลคงจะพิจารณา เมื่อถามย้ำว่าเป็นโควต้าของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ว่าจะส่งใครนายสันติย้ำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ทั้งนี้ทำให้ผู้สื่อข่าวถามกล่าวแทรกขึ้นมาพูดคำว่าพูดคำว่าไม่รู้เหมือนกับพลเอกประวิตรนายสันติจึงตอบว่าเราไม่รู้จริงๆอะไรก็ต้องที่เป็นนายกซึ่งได้รับโปรดเกล้ามาเป็นผู้ดูเราจะไปพูดแทนเขามันก็คงจะลำบากผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาลชุดนี้มีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเสียงตำแหน่งเหลือเยอะไม่น่ามีปัญหานายสันติกล่าวว่าหัวใจทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองทั้งนั้นใครๆก็อยากจะให้พรรคตัวเองมีพลังส่วนเป็นพลังสี่เดือนเพื่อจะไปต่ออีกสี่ปีข้างหน้าใช่หรือไม่นั้นนายสันติหัวเราะอย่างอารมณ์ดี